สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันกับ การ์ดจอนะครับ Asus TUF Gaming นะฮะ เป็น GeForce GTX 1650 Super 4 GB นะครับเวอร์ชัน OC Edition เป็นซีรีส์ TUF Gaming นะครับ ตัวนี้จะเป็น GDDR6 นะครับผม แล้วก็ DirectX 12 Ansel Tooling Shader มี RAM 4 GB นะครับผม ตัวการ์ดก็จะเหมือนในที่อยู่หน้ากล่องเลยนะครับ ภาพหน้ากล่องเลย มาดูด้านข้างก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ ไม่มีอะไร 150 Super ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะมี บอกว่ามี backplate นะฮะ backplate แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสเปค NVIDIA GeForce GTX 1650 Super 4 GB DDR6 มีช่อง DisplayPort 1.4 1 ช่อง HDMI 2.0 1 ช่อง DVI 1 ช่องนะครับ ช่องการเชื่อมต่อมี 3 พอร์ตนะครับ ต่อได้ 3 จอ นะครับผม แกะกล่องเลยดีกว่านะฮะ ในกล่องนะครับ ในกล่องจะมี คู่มือนะครับ Speed Setup นะฮะ แล้วก็เป็นแผ่น ขอบคุณนะครับ thank you ที่ ซื้อการ์ดของเขานะฮะ คู่มือก็จะเป็นภาษา อังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวการ์ด เดี๋ยวดูตัวการ์ดกันนะครับ ตัวการ์ดนะครับ ใบพัดลมจะเป็น 2 ใบนะ กะจากสายตาน่าจะเป็นใบขนาด 90 มิลนะครับ หรือ 9 เซน นี่ใบนะครับ ตรงนี้จะเป็น ASUS นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปโลโก้ทับ นะฮะ เป็นคนละแบบกัน แล้วก็ตรงลวดลายตรงนี้นะครับ จะเป็นลาย เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เป็น cover เล่น ลาย แล้วก็ตรงนี้จะฉลุ TUF Gaming นะครับ เป็นลาย สวยงาม นะครับ นี่ความหนานะครับก็ ประมาณ 2 สล็อตนิดๆนะครับ เผื่อไว้ 2 สล็อตครึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครจะใช้เนาะ ต่อไฟ 6 พิน 1 หัวนะครับ ตรงนี้จะมี สกรีนว่า GeForce GTX นะครับ แล้วก็เป็นสีส้มคาด โลโก้ทับตรงนี้นะฮะ เราจะเห็น heat pipe ออกมา 1 เส้นนะครับ มีกี่เส้นเนาะ ตรงนี้อีก 1 เส้นนะครับ โค้ง น่าจะเป็นตัว S เนาะ ฟึบ อย่างนี้เนาะ เป็นตัว S นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นฟินอลูมิเนียมอยู่ ข้างใน นะครับ ดู backplate เขานะครับ backplate เวลาเราจะถอดนะครับ ทำความสะอาดหรือเปลี่ยนซิลิโคนแล้วก็ต้องถอดน็อตตรงนี้นะครับ 1 2 3 4แล้วก็ตรงนี้อีก 3 ตัวนะครับ 1 2 3 แต่มันจะมี สติกเกอร์สีขาวแปะหัวน็อตมานะครับ ก็ถ้า ใครถอด แล้วเสียหายนะครับ เขาก็จะไม่รับประกันเนาะ นะครับ วอยนะครับ หรือใช้ครีมหนีบหัวน็อตเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยหมุนออก นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอีก 2 ตัว แล้วเราก็จะแยกชิ้นซิงค์กับ ตัวแผ่นบอร์ดได้เลยนะครับ ดูพอร์ตเชื่อมต่อก่อนนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อจะมี 3 พอร์ต DisplayPort HDMI DVI นะครับ นี่จะเป็นรูระบายความร้อน ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ power ที่ใช้นะครับ ก็ถ้าเป็น 80 พัทนะครับ ก็ 500 วัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หรือว่า 450 ก็ใช้ได้นะครับผม แต่ว่า 450 มันก็จะ ปิ่มๆเกินไปนะครับ เพราะว่าไหนจะมีพัดลมอะไรอีกในเครื่องนะครับ ก็ใช้ 500 วัตต์ 80 พัทนะครับ จะอุ่นใจกว่า หรือเผื่ออนาคตใครจะใช้ 650 ก็ได้นะครับ เผื่ออัพการ์ดขึ้นไป นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาไปเสียบเข้ากับเครื่องทดสอบ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันนะครับ แล้วก็ไปดูความร้อน กัน แล้วก็ 3D Mark Test ให้นิดหนึ่งนะครับผม ไปกันเลย นะครับผมก็ได้เสียบ เจ้าทับเข้าเครื่องแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะติดตั้ง driver สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาเจ้า TUF นะครับใส่เครื่องลง driver ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ สเปคจะเป็น GPU นะครับ TU 116 12 นาโนเมตร Soft Vendor ASUS Shader อยู่ที่ 1280 Pixel Fill Rate 56.6 Texture Fill Rate 141.6 เป็น GDDR6 นะครับ Micron 128 บิต RAM 4096 เมกหรือ4 กิกนั่นเอง Bus Width 192 นะฮะ GPU Clock 1530 Boost 1770 Memory 1500 เมกะเฮิรตซ์นะครับ มี OpenCL CUDA Direct Compute DirectML Vulkan OpenGL 4.6 นะครับ ความร้อนนะครับ ความร้อน Idle ตอนนี้อยู่ที่ 37 องศานะฮะ ใช้ไฟอยู่ราวๆ 20 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ burn ทิ้งไว้สัก 10-15 นาที ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความร้อนกันใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 38 โอเค เดี๋ยวกด burn ทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสัก 10 นาทีเรามาดูกันใหม่ นะครับ ก็หลังจากผ่านไป 10 นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมินิ่งอยู่ที่ 62 องศานะฮะ ก็ fan speed อยู่ที่ 34% ทั้ง 2 ใบนะครับ รอบอยู่ที่ 1,413 RPM นะครับ GPU clock ขึ้นไปถึง 1,935 นะครับ Memory clock 1,437 นะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ 97% นะครับ ส่วนกำลังวัตต์นะครับ ใช้อยู่ประมาณ 60-70 วัตต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป test 3D Mark กันต่อ นะครับ เรามา test 3D Mark กันต่อนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ กด run เลย แล้วก็เดี๋ยวรอจนมันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนคะแนนออกแล้ว นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผลทดสอบโปรแกรม 3D Mark นะฮะ Time Spy Score อยู่ที่ 3,971 นะครับ Graphic Score 4,208 CPU Score 3,112 เอ้ย 3,012 นะครับ โทษทีอ่านผิด
นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่อง unbox แล้วก็ทดสอบ ความร้อนอุณหภูมินะครับรอบพัดลม แล้วก็ โปรแกรม 3D Mark นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วว่า มันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้า tufgaming 1650 Super นะครับ ก็หากใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่จะใช้ การ์ดจอสำหรับเล่นเกม Full HD นะครับ จะกี่เฮิร์ตซ์ก็ตามตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เหมาะสม เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่หาการ์ดจอได้ยากมากนะครับ แล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับ โอเคก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับของ ASUS นะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ